กลับเมืองเลยจากตัวป่ะเฮา
ได้อยู่ครับ
เนาะ
แต่เงินบ่เงินบ่พอ
โอ้ยระดับเสี่ยออฟเงินบ่พอจังเลย
ปัจจัย ปัจจัยไม่เอื้ออำนวย
ระดับเจ้าสัวเมืองเลยเนาะ
ตอนนั้นลูกบิ๊กครับ
มีทายาทบิ๊กอุทัยเนี่ย
ครับผม
ที่ฟาร์มเจ้าบิ๊กไม้เอก
ครับ
นี่คุณผู้ชมเจ้าพันล้านครับ
ลูกเงินอุทัย
ลูก
เป็นลูกเงินอุทัยใช่ไหม โอ้เขาเบิ่มเลย ดูดิ กระดานเขาใหญ่มาก พ่อพันล้าน
ลูกแม่เหลือง
ครับ
อ๋อแม่เหลือง
แม่ดาวซีพีกับไผ่ทอง
ครับผม
อืม
เป็นลูกของแม่เหลืองนะคุณผู้ชมนะ
เป็นน้องดาวซีพีเป็นน้องไผ่ทอง
ครับ
อ๋อนี่น่า
โอ้ลึกมาก
มันส่งลูก
ลำตัวลึกมาก ลึกสุดๆเลย คอใหญ่ด้วย
อ๋อ
นี่เพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นมา
นี่น่า
อืม
เพิ่งเริ่ม
แล้วเรามันดีไม่น่าเขาถึงเก็บไว้
พักคุมฝูงได้สองเดือน
ครับ พ่อพันล้านพ่อจะโก้เมืองเพชรนะคุณผู้ชมนะ นี่เลยครับ
พ่อเงินดี
พอเงินดีด้วย
ใช่
แล้วก็มีร้อยล้านของกำนันอะไรที่พิษณุโลก
พ่อของเงินดี โอ้ส่งลูกยาวมากเนาะเจ้าเงินดีนี่ถือว่ายาวสุดๆเนี่ยคุณผู้ชม พ่อของเขา รีดน้ำเชื้อไหมครับตอนนี้
รีดครับเพิ่งจะรีดได้
ยังรีด
ไปเมื่อวันซืนนะครับเจ็ดร้อยหลอด
อ๋อ เจ็ดร้อยหลอดเหรอครับ ควายที่นี่จะมีการตีเบอร์ด้วยนะครับคุณผู้ชม ไม่มีหลงครับ
มีมีตีเบอร์มาตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่สองปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
ตัดเบอร์หู ตัดเบอร์หูก็ฝังไมโครชิปครับ
จากเบอร์หู
อย่างนี้มีเป็นพันตัวก็
อู้อย่างนี้เหมือนฝังไมโครชิป
ไม่ต้องห่วงเลย
ก็เหมือนกับไก่ตีที่เขาติดอยู่หัวปีกนี่แหละถ้าเราก็ทำ
อืม
ทำทำแคตตาล็อกไว้ว่าเบอร์นี้เป็นลูกพ่อไหนแม่ไหน
ถ้าสมมติว่าหนูเลือกตัวนั้นอย่างเงี้ย
อันนี้หนีบหูที่มันเป็นตัวเลข ไม่ใช่มันขาย
แล้วก็
ใช่
มันจะติด
ถ้าหนูเลือกตัวนั้นแล้วก็ไปหาข้อมูลว่าเป็นพ่อใครแม่ใครเออ
ไป ไปเปิดแคตตาล็อก อืม ทำเป็น คิว อาร์ code ได้ไหม
แต่อันนั้นแต่อันนั้นตัวใหญ่กว่า
เอาละครับคุณผู้ชมลาไปก่อนครับพามาเยี่ยมชม มาชาฟาร์มครับผมนี่ทีมงานของเรา บ๊ายบาย